ตามมันอ๋อ
ใหญ่งานมา ไปต่อกันที่จอร์แดน สองสวนแล้วก็จบ ไม่ได้มานี่ดูแล้วเนาะห่างนี่เนาะ อาราวาเซ็นเตอร์ ของแพง เออรถคันนี้มางามแท้
สีงามเลยวะ
สีงามขนาดเลย
สีแสดงามเลยวะป้า แดงงามเนาะ
เออเปลือกมังคุดตีฮะ
คือป้างามเนาะ
แดงเปลือกเปลือกมังคุด นั่นครับ ชมวิวทิวทัศน์นะจอร์แดน อยู่ฝั่งนู้น นี่หอบังคับการทางการทหาร ของโมชาบนี้นะ เอาบรรยากาศระหว่างทางมาฝาก อันนี้ห้ามเข้าด้วยเนี่ย เขตทหารเขาห้ามเข้า เป็นหอบังคับการมีกล้องอินฟราเรด ติดตั้งอยู่ เนินนี่ห้ามขึ้นไปเด็ดขาด เดี๋ยวจะพาไปชมสวนมะม่วง สองฝั่งทางก็จะเป็นอินทผลัมนะครับ เออแรงงานไทยทำงานกันขยันขันแข็ง เก็บขยะ นี่สวนใหญ่ใหญ่ อันนี้สามร้อยตัวนี้
ได้ไป
อันนี้บ้านสามร้อยโอ้สวนงามแต่ว่าแปลนเดือดเตือด แรงงานไทยทำงาน ไม่ผิดหวัง ถูกใจนายจ้าง แล้วก็จะตำขยะออกมากองไว้ กองเป็นกอง เดี๋ยวเขตแดนเขตแดนของจอร์แดน เราเห็นว่าหัวหัวรถน้ำ นี่แหละเขตเขตของอิสราเอล ที่อยู่ที่ผม ซานตาคลอส ว้าน้ำไหลตาดเลยเนาะนี่เนาะ น้ำมหาศาลไหลมาช่วงเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมา เนี่ยเขตจอร์แดน นี่แหละเห็นปะเห็นเสาตั้งว่าเสาเขตเขา เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปต่อกันที่สวนนะครับ มีป้ายติดกันเลยครับนี่ครับ เนี่ยนี่ลวดหนามตัวนี้ฝั่งพุ่นเป็นของจอร์แดนฝั่งนี้เป็นของอิสราเอล จักน้อยก็สิเป็นของอิสราเอลหมดละจักน้อยเขาจะไล่ขาพวกจอร์แดนขึ้นไปขามภูเขาลูกใหญ่ลูกนั่นไป นี่ ป้าน้ำไหลหลากคักแน่ นี่ฮะ นี่แหละครับ ระวังทางครับง่ายสวน ใต้บึงบรรยากาศจอร์แดนนะครับ บ่แม่นทะเลทรายนะครับมันเป็นภูเขาหินปูน สลับซับซ้อนแล้วก็มีต้นไม้ ทะเลทรายก็ต้องอยู่ที่อียิปต์ครับ ป่าอินทผลัม อิสราเอล ซ้ายมือผมก็จะเป็น สวนแตงโม ใกล้จะถึงสวนมะม่วงแล้ว เนี่ยแนมซ้ายมือเป็นสวนมะม่วงนะครับ ไม่อยากหรอกไม่กิน บักสมจะน้อยนี่ กินจนไม่อยาก แต่ระวังนะตอนเขาไปหยิบ ตอนเขาไปเก็บ วันเวลาหาพันเช็คมา ปรับกันครับ เออ นี่แหละจะน้อยจะได้มาสวนนี่แหละ นี่นะครับสวนนี้สวนนี้เก็บเป็นของ ฟาร์มผมดูแลนะครับเนี่ย แปลนในกันละของเขาก็ได้ เปิดแปลน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องไปพ้อกันที่สวนก็ได้ นี่ขวามือเนี่ยออกดอกแล้วเนี่ยบักม่วงใกล้จะได้กินแล้ว เห็นบ่ พี่น้องเห็นคือผมบ่ ออกดอกอาก อากรากเลยครับครับ ก็เดี๋ยวมองมองทันบ่ พวกนี้ก็จะเป็น หน่อไม้ฝรั่ง นี่ครับหน่อไม้ฝรั่งครับ ยังไม่ทันตัดแต่งนะครับหน่อไม้ฝรั่ง นี่แหละหน่อไม้ฝรั่ง บืด หมู่พวกเหตุงานอยู่หน่อไม้ฝรั่งก็เอาไม่กินจนเอียน พวกพวกนี้อย่างน้อยอาชีพเดียวกันตัวนี้ นี่ก็เจออาชีพเดียวกันแล้วนะครับ เพื่อนฟาร์มผมเนี่ยฟาร์มเพิ่น โอ้รถคันใหม่คันนี้ตัวนี้มาหมองหัวมุมเดียวบ้านเขาตัวนี้ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ฟาร์มเบิ่งเบิ่งน้องๆอยู่นั่นสามคนครับเฮ็ดงานอยู่นั่น จังน้อยสิได้ไปขอใบอนุญาตเข้าเฮ็ดงานนะครับใน เขตจอร์แดนนะครับจังน้อยครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ในสวนน้องๆก็พากันเฮ็ดงานอยู่นั่นสามคนครับรถเก๋งคันหนึ่ง พี่น้องหลังจากที่ไปขอใบเขาเฮ็ดงานแล้วครับวันนี้ก็พากันมาสิเข้าสวนแล้วครับวันนี้ วันนี้มาเห็นภูเขาอันจอร์แดนมันงามแท้นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งซอยกันพวกเจ้าบ่เคยเห็นดอก เบิ่งเอารถ ถ้าเบิ่งก็เบิ่งไปครับ นี่ครับ มันบ่มีต้นไม้เลยครับจอร์แดนก็ได้ มีแต่ฝั่งอิสราเอล พวกหนึ่งอยู่ทั้งภูเขาเนี่ยครับใช้ชีวิตเฮ็ดเป็นหมู่บ้านเป็นเมืองอยู่ทั้งภูเขาครับ เพราะว่าจอร์แดนสิบ่มีพื้นราบเนาะครับเนาะ อย่างที่เรารู้ๆกันมีแต่สนามบินครับที่เป็นพื้นราบ นี่ครับ โอ้มาทะลุนี่ตัวนี้ไหมทะลุป่าบักม่วงเฮาตัวนี้ เดี๋ยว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 ไปพ้อกับน้องๆครับทักทายน้องๆซะก่อนพี่น้อง จักหน่อยจักหน่อย เอาฮอดแล้วครับพี่น้องครับโอ้มื้อนี้บ่าวกุ้งพาเลาะ ชมบรรยากาศครับมื้อนี้ครับพูดแล้ว สายด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ สำบายดี ป้าสีแล้วเลยไหม ขอโทษเร็วขนาดเลยครับผมดูทำงาน ครับมาเข้าเดียวแล้วเลยนะครับป้าสิได้เฮ็ดน้ำบ่นอปะนี่ด็อกเตอร์เอ้ย ทักทายนะครับทักทายน้องๆกันนะครับนี่ครับผมก็บ่าวกุ้งหัวกะมาใหญ่สวนมานี่ครับ พาเลาะไปเบิ่งบรรยากาศสวนนั้นสวนนี้พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อหัวก็หาเท็ดไหม เจ้ามือไหนดอกสีใดคือเขา สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ